สวัสดีครับ ผมชื่อเบสครับ อธิเบศร์ เทพสุวรรณ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตคณะบริหารธุรกิจปีที่ 1 ครับ เหตุผลที่อยากเข้าร่วมโครงการนี้ก็เป็นเพราะว่าจริง ๆ แล้วตัวเองก็เป็นคนที่ฟันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็คืออยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ เนื่องจาก อยากเห็นความมั่นใจของตัวเองที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ตัวเองเป็นคนที่ฟันไม่สวยเหมือนพ่อ ก็คืออยากจะ ทำให้ตัวเองนั้นฟันสวยแล้วก็เสริมบุคลิกภาพตัวเองให้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองครับ ก็เคยเห็นตัว invisalign เนี่ยครับทางทีวีด้วย แล้วก็เขาบอกว่าเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจ แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูง แต่ว่ามีประสิทธิภาพมาก ก็เลยเชื่อว่าสามารถที่จะทำให้ชีวิตหรือว่าการดำเนินชีวิตการใช้ ฟันในการดำเนินกิจกรรมในชีวิตประจำวันอาจจะดีขึ้นได้ ก็เลยคิดว่าอยากร่วมโครงการนี้ครับกับโครงการฟันสวยชีวิตไปได้สวยกับ Dentajoy ครับผมขอบคุณครับ